ถอนฟันมาเพื่อฝังรากเทียม แต่ถอนฟันไม่หมด พี่หมอโชคแก้ไขยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับเฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้ก็คืออีกเคสหนึ่งที่คนไข้มาปรึกษาเรานะครับ แล้วก็ต้องตอบว่าเหมือนคลิปเหล่านี้เนี่ยเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าบางทีถ้ามาทำรากเทียม บางเคสเราอยากให้ถอนฟันกับเรา แต่เนี้ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้น่ากลัวนะ แต่ว่าเจอก็เลยเล่าให้ฟังเฉยๆอย่างเคสนี้เนี่ยคนไข้มา ปรึกษาพี่หมอโชคนะครับ ก็อยากที่จะฝังรากเทียมนะครับ เราแผนที่จะฝังรากเทียมในตำแหน่งซ้ายล่างฟันกรามซี่ซ้ายล่างนะครับเลข number คือที่สามสิบหกนะครับจากการตรวจในช่องปากเนี่ยก็แอบเซอร์ไพรส์เล็กน้อย ทำการถอนฟันออกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็คือมันออกไปครึ่งหนึ่งอ่ะมันเหลืออีกครึ่งหนึ่งคาอยู่ ทั้งตัวฟันและรากฟันยังเหลืออยู่เลยนะครับ ต้องตอบว่าจริงๆก็ ปกติเวลาเราถอนออกเนี่ยที่พี่หมอเจอคือจะเหลือแค่รากแต่นี่คือเหลือครึ่งหนึ่งเลย ก็คิดว่าน่าจะถอนยากนะครับหรือว่าอ่ะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับแน่นอนในการถอนฟันเนี่ยเราไม่รู้ว่า พี่หมอเนี่ยไม่รู้ว่าหน้างานตอนที่ถอนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะยากจริงๆคนไข้อ้านานแล้วเมื่อยถอนแล้วไม่ออกอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ แต่ถ้ามาหาพี่หมอโชคต้องบอกว่าเราก็เอ็กซเรย์เสร็จเราก็จะเห็นว่ามันเหลือฟันอยู่ในในช่องปากก็เห็นเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะเล่าให้ฟังคือในหน้างานเราไม่รู้เพราะฉะนั้นพี่หมอก็คิดว่าเรามีหน้าที่แก้ไขปัญหาให้กับคนไข้ที่เดือดร้อนมาหาเราเราก็จะช่วยเหลือแน่นอน ต้องบอกว่าเหลือครึ่งนึงโชคดีมากที่ ครึ่งที่เหลือไม่เป็นหนองไม่ติดเชื้อรุนแรงนะครับครึ่งที่ออกไปเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่มันคงแตกแล้วแหละออกไปครึ่งนึง พอมันไม่ติดเชื้อโชคดีคือเราสามารถ วางแผนที่เอาอีกครึ่งนึงออกให้และฝังรากเทียมได้ในวิธีเดียวกันนะครับก็ถือว่า เซอร์ไพรส์แต่โชคดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าในช่องปากเป็นยังไงนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็พี่หมอก็ฝังรากเทียมลงไปในตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำเป็นเสมือนหนึ่ง immediate placement ก็คือเราถอนแล้วฝัง ส่วนรากที่ถอนออกไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมก็ไม่เป็นไรพี่หมอก็ถอนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือให้แล้วก็ฝังลงไป เนื่องจากกระดูกมันเพิ่งถอนไปวันสองวันเองอะ กระดูกที่เห็นเนี่ยมันจะมีก้อนเลือด blood clot นะครับอยู่ในซ็อกเก็ตก็เคลียร์ออกทั้งหมดเรียบร้อย แล้วก็รากที่ยังหักอยู่อีกอันหนึ่งที่ยังขาดอยู่ก็เอาออกเรียบร้อยแล้วก็ฝังลงไปในตำแหน่ง แล้วก็กระดูกด้านข้างที่เป็นเบ้าเนาะทำการปลูกกระดูกให้เรียบร้อยแล้วก็เย็บเก็บเรียบร้อยนะครับก็ใช้รากเทียมตัวไม่ยาวนักนะครับ แล้วก็เส้นประสาทมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็มันมีแนวของเส้นประสาทใกล้ๆ ก็เลยไม่อยากลงลึกมากนะครับ แต่ว่าทุกอย่างแพลตฟอร์มตำแหน่งที่เราต้องการพอดีนะครับ ขึ้นฟันออกมาสวยนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาฟันแตกหักร้าวเหมือนคนไข้คนนี้นะครับ แล้วต้องถอนฟันเนี่ยก็สามารถปรึกษาคลินิกทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะมาทำรากเทียม ก็ควรมาปรึกษาพี่หมอโชคว่าเออซี่นี้ถอนยากง่ายอย่างไรควรแบ่งฟันไหมเพื่อเวลาที่จะมาฝังรากเทียมอ่ะจะได้ง่ายขึ้นนะครับเคสนี้โชคดีมากที่ถอนฟันไม่เสร็จแล้วมาฝังรากเทียมกับพี่หมอโชคเนี่ยในตำแหน่งที่มันสามารถพี่หมอแก้ไขให้ได้นะครับนึกภาพว่าถ้าแก้ไขไม่ได้ก็คงเหนื่อยน่าดู แต่ว่าก็ดีใจที่เคสนี้จบลงด้วยดีนะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ